ของฝุ่น PM 2.5 ช่วงนี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองนะคะจากสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ที่ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นวิกฤตเลยในช่วงที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่ามีฝนตกลงมาก็ทำให้สภาพอากาศนั้นดีขึ้นนะคะพาคุณผู้ชมไปดูสภาพอากาศในตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้ค่ะต้องบอกว่าค่าฝุ่น
ครับ ใช่
PM 2.5 นั้นลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ ไปดูบรรยากาศกันสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นสภาพอากาศในเขตตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้เลยนะคะ18 มีนาคมค่ะ ยังคงมีฝุ่นควันบดบังทัศนียภาพอยู่บ้างนะคะก็ยังไม่เห็นดอยสุเทพแต่ว่าเห็นแนวสันเขาชัดเจนมากขึ้นค่ะถ้าดูข้อมูลจาก Air 4 ไทยระบุว่าในเขตตำบลช้างเผือกตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่มีค่าคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะก็คือค่า PM 2.5 อยู่ที่ 41-45 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถ้าดูแบบนี้ก็ยังไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานนะคะขณะที่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวแล้วก็ตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะค่าคุณภาพอากาศยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนแต่ปรับตัวลดลงโดยเบื้องต้นก็คาดว่าเป็นผลมาจากพายุฤดูร้อนทำให้มีฝนแล้วก็กระแสลมพัดฝุ่นละอองออกจากพื้นที่